สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนบันเทิงและแฟนๆส่งกำลังใจ ทายาทหนุ่มหมื่นล้านนอนโรงพยาบาล ไม่มีใครไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลทางอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อ หก วันที่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้โพสต์ภาพน้องหมาแคปชั่นเจ้าไหล ห่างหายจากการอัพโซเชียลเกือบสัปดาห์ ล่าสุดเพราะว่าหนุ่มสงกรานต์ได้ลงสตอรี่วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หนุ่มสงกรานต์สวมชุดนอนคนไข้นอนที่โรงพยาบาลและมีเพื่อนพี่น้องเข้ามาเยี่ยม พร้อมอีโมจิป่วย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรและเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันไหน รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเจ้าตัวจะออกมาแถลงข่าวอย่างไร ทางทีมงานขอให้หายไวๆนะคะ คุณสงกรานต์ ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Tini ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ